เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเจนจะต้องมีไปงานอีเวนต์ต่อนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่าว่าปกติเวลาเจน get ready ไปงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเจนทำอย่างไรบ้างนะคะ ปกติแล้วเนี่ยบางวันนะคะ งานอีเวนต์มันก็คืองานเย็นๆเนาะแล้วบางทีเจนมีงานที่ต้องไปตอนเช้า ก็เลยแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าหน้าแบบมันมากอะแล้วคันไปหมดอะคันหน้าหมดเพราะเหงื่อแตกนะคะ เพราะฉะนั้นเจนก็เลยจะลบหน้าก่อนนะคะ แล้วก็มาเริ่มแต่งหน้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หน้าคันจริงๆอะต้องรีบล้างนะคะละคือมันคันเหงื่อแหละอะวันนี้นะคะจะใช้นี่เลยค่ะ La Roche-Posay นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือ La Roche-Posay Micellar Water Ultra Sensitive Skin ค่ะ ก็คือสำหรับผิว sensitive นั่นเองก็คือผิวบอบบางก็คือเจนเนี่ยเป็นคนผิวบอบบางนะ คือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยล้างหน้าดีมากเพราะว่ามันเป็น micellar นะคะ ดูนี่เจนแค่กดนะคะ ก็มีการแบบหลุดออกมาแล้วอะ่ะ ก็คือแค่กดมันก็จะดูดนะคะ micellar เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเหมือนเป็นนวัตกรรมที่เหมือนเป็นแม่เหล็กดูดเครื่องสำอางออกมา คือเราไม่จำเป็นต้องแบบถูแรงๆนึกออกปะเราสามารถกดเบาๆ แล้วก็ปาดเบาๆนะคะ ไม่ต้องใช้แรงหนักมากเนี่ย มันก็จะดูดผลิตภัณฑ์ makeup ของเรานะคะ ให้ออกมาเลยเห็นไหมดูดิ มันจะมีอีก สอง สูตรนะคะ ก็จะเป็นสูตรเอ่อตัวสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นสี Oily Skin นะคะ ขวดสีฟ้าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นผิวแห้งค่ะ cleansing นี่เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับผิวเรานะคะสาวๆ คือผิวเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องล้างหน้าให้สะอาด ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยสิ่งสกปรกจะตกค้างเครื่องสำอางที่เป็นสารเคมีเนี่ยมันจะตกค้างแล้วทำให้เราเกิดสิว เกิดผิวอักเสบ ผิวอุดตัน ผิวที่มันแบบไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นมันถึงจำเป็นมากกับการล้างเครื่องสำอางให้สะอาด อันนี้จะขอแนะนำนะคะ ถ้าเราสาวๆคนไหนเป็นคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยจะแนะนำผลิตภัณฑ์ของ La Roche-Posay เลย เพราะว่า La Roche-Posay ถ้าเกิดทุกคนรู้จักกันดีนะคะ มันจะมีขายตามบูธหรืออะไรเงี้ย และมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ ช่วงไหนที่เจนเป็นแบบหน้าแพ้ผื่นแสบคันนะคะ เจนก็ใช้ Product ของ La Roche-Posay ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้ว cleansing water ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ cleansing water ธรรมดานะ มันก็เป็นน้ำแร่ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะว่าไม่มีสารเคมีที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยระคายเคืองแน่นอนค่ะ เช็ดไปเช็ดมานะคะ ก็เห็นไหมว่าหน้าเจนนี่เกือบจะเกลี้ยงแล้วนี่เพิ่งจะสำลีแรกนะคะ อันนี้ก็น่าจะแบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ makeup ที่อยู่บนหน้าเจนแล้วนะคะเนี่ยโอ้โหสำลีเดียวเองอะแล้วยังไม่ได้ใช้อีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ดูดพวกมาสคาร่าพวกอายไลเนอร์พวกอะไรอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่จะแค่กดนะคะ แล้วก็ลูดเบาๆ เฮ้ยเห็นไหมถือว่าเป็นการพักผ่อนด้วยเพราะว่าน้ำมันแอบเย็นนะคะที่เราเดินออกไปนอกบ้านเจอลมเจอควันเจออะไรพวกนี้มันก็เป็นมลภาวะสำหรับผิวนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ดูดซับแค่ makeup มันดูดซับสิ่งสกปรกออกจากหน้าหมดเลยนะคะ อันนี้เจนก็ล้าง makeup เสร็จเรียบร้อยนะคะ คือผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากเลย คือปกติเนี่ยพวก cleansing หรือว่า makeup remover บางยี่ห้อเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกผิวแห้งตึงแล้วมันแสบคันนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่รู้สึกเลย แล้ววันนี้นะคะเจนเร่งรีบมากเจนก็เลยจะไม่ไปล้างสบู่แล้วนะเจนก็จะไปแต่งหน้าต่อเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันล้างหน้าสะอาดหมดจดจริงๆนะคะ ก็เลยจะสามารถแต่งหน้าทับได้เลย ไม่จำเป็นที่ต้องไปล้างสบู่หรืออะไรต่อด้วยซ้ำนะคะ ต่อกันเลยนะคะ เจนจะมาลงรองพื้นค่ะ วันนี้นะคะเจนจะใช้นี่เลยค่ะ Lancôme Teint Idole Ultra Cushion นะคะ ที่เจน favorite มากนะช่วงเดือนนี้นะคะ ง่ายมากเหมาะกับการที่แบบเร่งรีบรวดเร็วนะคะ เห็นไหม เฮ้ย ผิวดีขึ้นมาทันที Proof Eyeshadow Base นั่นเองก็คือทำให้ eyeshadow ติดทนนานมากขึ้นนะคะ Givenchy นะคะ พับนุ่มมากบอกเลย ก็กดทั่วหน้านะคะ มีไอเดียว่าอยากจะแต่งหน้าให้เหมือน Lily Maymac นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้อย่างนี้หรือไม่นะคะ ก็ไม่แน่ใจแต่เห็นรูปนางแล้วแบบเอ้ยมันสวยแล้วแบบลิปสติกแบบมีสีนี้ก็เลยแบบอ่ะจัดไปจะลองดูนะคะว่าจะได้อย่างนางหรือเปล่าไคลี่เจนเนอร์นะคะ ตาลตรงกลางนี้นะคะ ทาทั่วเปลือกตาเลย ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ แบบรีบๆเร็วๆเนาะต่อมานะคะจะใช้สีเข้มสุดตรงนี้เลยนะคะ น้ำตาลเข้มกับแปรง pencil brush นะคะ นี่จะเป็น Lily Maymac แบบเวอร์ชันรวดเร็วนะคะ คือลุคนี้จะจะไม่ได้ทำการคัดเบ้านะคะ แต่จะทำให้ขอบตาเนี่ยเข้มแล้วก็ ข้างนอกค่อยๆฟุ้งค่อยๆจางออกไปนะคะ คือการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ตาดูกลมโตมากขึ้น แล้วก็เป็นการที่แต่งหน้าแบบรวดเร็วด้วย เพราะว่ามันไม่ใช่วิธีการคัดเบ้า คือคัดเบ้าเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแอบต้องใช้เวลานานนะคะ แล้วก็คัดเบ้าเนี่ยบางทีถ้าเกิดสองข้างไม่เท่ากัน ถ้าเรารีบๆแบบนี้เนี่ยสองข้างไม่เท่ากันมันก็พังทลายได้นะคะ จากนั้นนะคะเจนก็จะใช้สีน้ำตาลอมส้มตรงนี้นะคะ แล้วก็จะ blend สีทั้งสองอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ blend ฟุ้งขึ้นไปตรงคิ้วเรานะคะ แต่ว่าเว้นช่วงคิ้วนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบทาอายแชโดว์ถึงคิ้วนะไม่เอา ให้ตาดูมี layer ของสีเป็นชั้นสีเป็นดินสอเขียนขอบตาล่างนะคะของ Urban Decay ค่ะ ก็ลากสุดไหมลากสุดนะเราจะลากถึงสุดเลย เอาสีน้ำตาลเข้มสุดเมื่อกี้นะคะ มา blend ขอบตาล่างค่ะ ให้สีมันฟุ้งหน่อย รีบมากจริงต่อมานะคะ จะใช้นี่เลยค่ะ Liquid Eyeliner นะคะของ ดี ยู พี ค่ะ เอ้ย D Up ชอบเรียกผิดตลอดเลย เรียกว่า D Up นะคะ เขียนคิ้วในวันนี้นะคะจะใช้ของเธอค่ะ คิ้วเขาเนี่ยจะเป็นคิ้วที่แบบ ตรงตรงข้างหน้าโค้งข้างหลัง แล้วก็รู้สึกว่าจะชิด ตรงข้างหน้ามากนะคะ คือแบบหัวคิ้วแทบจะชนกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะทำตามเขานะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ชิดขนาดเขาเนาะ เพราะว่าเรามันไม่มีสันจมูกตรงกลางก็เอาเท่าที่เราได้นะคะ หัวคิ้วเจนแทบจะชนกันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้อามาเจนยังจะไม่ blend ให้มันเรียบร้อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขอทำสันจมูกก่อนค่ะ Tarte Pro Palette นะคะ Glow Grow นะคะ อันนี้จะเป็นมีพวกแบบเอ่อ shading หน้าแบบครีมแบบฝุ่น แล้วก็มีพวกไฮไลท์ต่างๆนะคะ ก็จะใช้ตรงนี้เลยนะคะ ชิดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว Hourglass Ambient Lighting Edition นะคะ จะใช้สีนูดนะคะ ตรงนี้เลยตรงกลางนะคะ เหมือนจะเห็นว่า Lily Maymac เขาจะไม่ค่อยชอบปัดแก้มเนาะเขาจะเป็นสีแก้ม nude nude ตัดขนตาปัดขนตาแล้วก็ติดขนตาปลอมค่ะ อากาศเริ่มร้อนนะคะ พอแบบรีบแล้วร้อน มาติดขนตาก่อนนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็เสร็จเกือบเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ริมฝีปากค่ะ ริมฝีปากในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าสีที่ Lily Maymac ใช้นะคะ น่าจะเป็นสี Holy Rose นั่นเองนะคะ ของ Stylenanda โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า คล้ายนางไหม ต้องทำหน้าไง โอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้ลุคนี้มานะคะ ลุคนี้เนี่ยเจนก็แต่งเร็วมากนะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นลุคที่ได้ inspiration แรงบันดาลใจจาก Lily Maymac นะคะ ก็เป็น celebrity ที่เป็นลุคที่สามารถแต่งหน้าออกไปงานได้ค่ะ ก็คือทำไม่ยากเลย ถ้าเกิดเจนไม่ต้องเล่าไม่ต้องพูดนะ จริงๆแล้วเนี่ยลุคนี้แค่สิบนาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับสาวๆเนาะ คือต้องบอกให้เข้าเข้าใจก่อนนะว่าเจนเนี่ยเป็นหน้าแบบสาวหมวยไม่ใช่สาวฝรั่ง เพราะฉะนั้นหน้าเจนเนี่ยอาจจะไม่เหมือน Lily Maymac นะคะ ก็ต้องเข้าใจเบ้าหน้าเจนด้วย แต่ว่าเจนใช้สีที่เป็นสีเดียวกับ Lily Maymac เลยนะคะ ก็เป็นการ inspire สีจากเขาเนาะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์ค่ะ งั้นเจนต้องขอตัวไปก่อนค่ะ เจอกันในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Tell me that you hear me. Tell me if it's over. Will you be here in the morning?